ชีวิตหอพักมันก็แบบนี้แหละ ดูเอา ใช้แฟนเป่าผมนะจ๊ะ เป่าแห้ง
โจผู้มาเอาอันนั้นนั่ง
โอ้เครื่องเป่าผมมันคักเนาะ เครื่องเป่าผมหลุดมา
เฮ็ดคลิปดี จะดัง10 ปีครั้ง
ท่านน้องมาเอานาง
เป่าให้มันแห้งเลยติ
โอ้ยมันเห็นแล้วนี่ ไฟสิสดกู
บายดีเป่าเป่าให้เป่าให้มันแห้ง มาพบกับสองสาวบ้านโนนดอกไม้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านโนนดอกไม้ก็กำลังโอ้ย โจกตา สาวบ้านโนนดอกไม้กำลังอาบน้ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็แบบว่าสระผมมาใหม่ๆ สร้างเสริมสวยประจำโตนะจ๊ะ เป่าผมให้ด้วยให้มาเบิ่งหน่อยรีวิวแนวเป่าผม
ขอบคุณผม
ซื้อ70,000เด้อแนวเป่าผมเฮา
คุ้มค่าเป่าผมเป่าโต
กลางคืนก็ใส่ผัก โตเฮาเพราะว่าเฮาฮ้อนหลายกลางแบบเวลาเฮาอาบน้ำสระผมเฮาก็ใส่เป่าผมได้จ้า
เห็นบ่
ยังทางข้างดิ
เป็นข้างดิ
<laughs> โอ้ยเด็กกูตายก่อนสั่งเลยนี่ ยุ้มหัวยุ้มหางกระดาษเลย กู ตาย อะไรวะ พรำพรำ เฮาก็มารีวิวให้สำนีเนาะ ผมเฮาก็แห้งแล้ว เอาเฮ้ย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อยติ อู้ ไม่เห็น ไม่เห็น บ่ได้ บ่ได้ หน้าตา เอาทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวบ้านดงดอกไม้แหน่เด้อทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ไม่ยาวนะจ๊ะ ปักตะไคร้ปลูกหัวสิไคร้ให้แหน่เด้อ ขอขอบใจนะเฮ้ย นบนบ ขอขอบใจ เออ
Okay. Yeah.